นายกอันนั้นน่ะ บ่แม่นแล้ว เศรษฐา ทวีสินบ่แม่น เขาเจ้าคัดใหม่เลย นายก เขาเจ้าคัดแต่มื้อวาน ผู้ใดได้เป็นติ เขาเจ้าคัดอยู่สภานะ เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ งดออกเสียง เขาเจ้าเสนอชื่อขึ้นไปห้าหกคน ไปเบิ่งอยู่มื้อวาน อันนั้นผู้ใดเป็นนายกมี นายกอันหยัง แพทองธาร ชินวัตร <laughs> ลูกสาวอันอดีตนายกทักษิณ ลาวได้เป็นนายก คนที่ 31 31 มื้อนี้ก็สิรับอันโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ได้รับอิหยังบุ รับแต่งตั้งนะ เพิ่นสิแต่งตั้ง ทำงานสุจริตเอาไว้ <laughs> ทำงานสุจริตเอาไว้ แต่งตั้งนายกอุ๊งอิ๊งบ่ ชื่อลาว อายุ 37 38 ปี 37 38 ปี ก็เบิ่งอ่านประวัติวันว่า เอ้า ประวัติยังไม่ครบอัน 38 อีกจักมื้อบุ เดือนนี้แหละ ปี 38 นายกผู้ใหม่ วาระมันเหลือ 3 ปีกว่า เขาเจ้ากำหนด 5 ปี ไม่ได้เหลือ 3 ปี 3 ปีกว่าแล้วล่ะ <laughs> เงินเดือน 200,000 เงินเดือนแสน 200,000 ทำงาน แล้วมาสานต่อนายกผู้เก่า นายกนั่นลาออกแล้ว เจ้าเด้งออกเลยเด้ นายกเศรษฐา ทวีสิน นายกผู้หญิง อายุ 30 กว่าปี หน่อยหนึ่ง ดีใจแล้วเนาะ คันแม่นอันนั้นได้เป็นนายกดีใจบ่ ก็ว่าดีใจอยู่เด้อ ดีใจ บ่คักอยู่เด้อ ได้เป็นนายก คนไทยทั้งประเทศ ดีใจอยู่เด้อ 60 กว่าล้านคน คนไทย นายกผู้นำประเทศไทย โอ้ คักเนาะ ผู้เป็นผู้นำประเทศไทยเลยด้วย <laughs> แค่อยู่ เหลือ 3 ปีวาระแล้ว คันเบิดแล้ว เบิดวาระแล้ว เขาก็คัดใหม่นะ เขาเจ้าก็จะคัดเอาใหม่ นายกแพทองธารชื่อลาว เดี๋ยวคัดเอาอยู่อั่นสภา 300 กว่าเสียง 300 กว่าเสียง โอ้ ฮ้อนแดดเว้ย ร้อน ร้อน